จบแค่ม.6 ในไทย แต่ไปได้เงินเดือน 6 หลักที่ซาอุไม่จำเป็นต้องจบสูงก็รวยได้ จริงเหรอครูพี่ยูมีนักเรียนหลายคนเลยนะคะ ที่เริ่มจากศูนย์พูดอาหรับไม่ได้ จบไม่สูง แต่ตั้งใจเรียนภาษาแล้วได้ไปทำงานที่ต่างประเทศจริง ๆ วันนี้ครูพี่ยูเลยจะพาไปรู้จัก 5 อาชีพที่คนไทยทำที่ซาอุแล้วได้เงินเดือนหลักแสน ลองมาดูกันนะคะ ว่ามีอาชีพไหนบ้างที่เราอาจจะทำได้ 1. พยาบาลเงินเดือนอยู่ที่ 70,000 ถึง 130,000 บาท ถ้าพูดอาหรับได้เนี่ยทิปเพียบเลยมีทั้งที่พักและก็ตั๋วเครื่องบินให้ อย่างคำพวกนี้ครูพิวก็สอนในคอร์สฟรีนะคะ เช่นبما تشعر อาการของคุณเนี่ยเป็นยังไงบ้าง 2. แม่บ้านหรือพี่เลี้ยง เงินเดือนอยู่ที่ 25,000 ถึง 50,000 บาท ไม่รวมทิปที่จะได้ทุกเดือนนะ งานนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ทำความสะอาดนะคะ แต่เป็นผู้ดูแลความเรียบร้อยภายในบ้านอย่างมืออาชีพ ใช้ภาษาอาหรับสั้นๆ ง่ายๆ อย่างเช่นماذا تريد คุณต้องการอะไร แค่นี้เจ้านายก็แฮปปี้ละค่ะ 3. ติวเตอร์ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ เงินเดือนอยู่ที่ 60,000 ถึง 100,000 บาท ส่วนมากเนี่ยจะสอนเด็กๆนะคะ อย่างเช่น ลูกครึ่งคนไทยอาหรับ หรือว่าลูกเศรษฐีอาหรับนั่นเอง ถ้าพูดอาหรับได้นิดเดียวไว้พอสื่อสารกับพ่อแม่เขาได้เนี่ย แค่นี้ก็ได้งานง่ายขึ้นแล้วค่ะ 4. วิศวกรหรือช่างเทคนิครายได้อยู่ที่ 80,000 ถึง 150,000 บาท คนไทยเราหลายคนเนี่ยเก่งเรื่องงานช่างระบบไฟฟ้า อย่างเช่นเครื่องเสียงหรือเครื่องปรับอากาศต่างๆ แล้วรู้ไหมคะว่างานพวกนี้ก็เป็นที่ต้องการในซาอุด้วย มีนักเรียนของครูพี่อยู่คนหนึ่งก็ไปทำงานนี้อยู่ พอพูดภาษาอาหรับได้เนี่ยจะช่วยให้เขาสามารถสื่อสารกับทีมได้มากขึ้น มีโอกาสที่จะเลื่อนตำแหน่งได้เร็วมากกว่าเพื่อนในทีมเลย 5. แซะหรือล่ามนั่นเองค่ะ รายได้ตามรอบงานเนาะแต่ก็เฉลี่ยอยู่ที่ 60,000 ถึง 120,000 บาท แซะกลุ่มที่สามารถพูดภาษาอาหรับได้เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ถูกแย่งตัวมากที่สุดเลย และแน่นอนเลยค่ะว่าจะเป็นแซะที่ฮุจญาตไว้วางใจ พร้อมจะไปกับเราอีกหลาย ๆ ครั้งเลย เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าเลือกได้หนึ่งอาชีพนี้เนี่ยนักเรียนอยากทำอาชีพไหนลองคอมเมนต์เข้ามานะคะครูพี่บอกเลยนะคะว่าโอกาสเนี่ยไม่ได้เลือกคนที่จบสูงหรือไม่สูง แต่มันเลือกคนที่เริ่มลงมือทำก่อน และพร้อมที่จะเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ใครที่อยากพูดภาษาอาหรับได้แบบใช้ได้จริง ต้องเก่ง grammar ไม่ต้องมีพื้นฐานมาก่อน ครูพี่ยูมีคอร์สติวภาษาอาหรับฟรีอยู่ 7 วันสั้นๆ แบบไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม เปิดรับสมัครแค่แป๊บเดียวเท่านั้น ถ้าเต็มแล้วเนี่ยจะปิดเลยนะคะ รีบพิมพ์ติวอาหรับใต้โพสต์นี้แล้วไปเจอกันในคอร์สนะคะ อย่าปล่อยให้โอกาสนี้หลุดมือคุณอีกนะ